นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหอย่าเผลอไปนะครับมีข่าวบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับตอนนี้กลับมาจับตาดูสถานการณ์ของเอ็นโกโลกองเต้แล้วนะครับเชลซีว่ายังไงนะครับ อันนี้ผมเอาข่าวมาจากสื่ออย่าง The Times นะผมเขาบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเอ็นโกโลกองเต้ครับของเชลซีอยู่ในตอนนี้นะครับ เหมือนว่ากองกลางชาวฝรั่งเศสครับเหลือสัญญากับสิงห์ไฮโซเชลซีเนี่ยอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและในช่วงที่ผ่านมาครับมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยกังวลเรื่องสภาพร่างกายของกองเต้เนี่ยเป็นอย่างมากเลยแถมตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บด้วยสำหรับกองเต้นะครับเนื้อหาข่าวครับบอกประมาณว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่สนใจในตัวเอ็นโกโลกองเต้มานานเนี่ยกลับมาติดตามสถานการณ์อีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่โทมัสทูเคิลครับกุนซือของเชลซีเนี่ยเขาแสดงท่าทีว่าไม่มั่นใจในตัวของกองเต้แล้วนะครับขณะที่โทมัสทูเคิลเองครับก็ออกมาบอกว่าแม้กองเต้ครับจะมีศักยภาพและคุณภาพในการเล่นอย่างมากแต่ตอนนี้เรื่องที่น่ากังวลมากที่สุดคืออาการบาดเจ็บที่เล่นงานเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงสัญญาฉบับปัจจุบันครับที่เหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสื่ออย่าง The Times ก็ไม่ได้บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยจะพร้อมเข้าหากองเต้ในช่วงก่อนตลาดจะปิดนี้หรือเปล่าแต่ว่า The Times เองเนี่ยบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเข้ามาเจรจากับนักเตะในเดือนมกราคมครับเพื่อคว้าตัวไปครองนะแบบไม่มีค่าตัวในซีซั่นหน้ามากกว่าจะเอาแบบเอาไปฟรีนะครับ ก็คือว่าเอาจริงๆเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเขาจับตาดูสถานการณ์ของกองเต้เนี่ยมานานแล้วแหละแต่แค่ยังไม่มีโอกาสหรือว่า ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะเจาะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เหมือนว่าอยากได้ตัวฟรีมากกว่านะครับรอให้หมดสัญญากับสิงห์บลูเชลซีสักก่อนนะครับในส่วนของกองเต้ตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเยอะมากนะครับโอ้โหฟอร์มดีจริงๆแต่ต้องยอมรับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยเล่นงานเขาเยอะมากๆครับในตอนนี้นะครับขอให้เขาหายเร็วๆแล้วกลับมาลงสนามก่อนนะครับในตอนนี้สำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับเอาใจช่วยครับผมขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ